สวัสดีค่ะนักเรียนครูสุมนค่ะ ครูสอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป หนึ่งนะคะ ส่วนเรื่องเนื้อหานะคะ ให้นักเรียนไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
หลักธรรมนำความสุข ศาสนาทุกศาสนามุ่งสอนให้ศาสนิกชนเป็นคนดี และมีหลักธรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ปฏิบัติ ดังนั้นเราจึงควรหมั่นศึกษาเรียนรู้หลักธรรมของศาสนาต่างๆ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนามีหลักธรรมสำคัญที่เราควรศึกษามากมาย เช่น ศรัทธาในพระรัตนตรัย หลักธรรมโอวาทสาม เช่น เบญจศีล เบญจธรรม ความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่และครอบครัว มงคลสามสิบแปด เป็นต้นค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็จะมาพูดถึงหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนาในหัวข้อพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ ซึ่งคุณครูจะยกตัวอย่างพุทธศาสนสุภาษิตสองตัวอย่างนะคะ เราไปติดตามรับชมและรับฟังกันเลยค่ะ พุทธศาสนสุภาษิต พุทธศาสนสุภาษิตคือคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ซึ่งมีมากมายเพื่อเตือนสติสำหรับชาวพุทธให้ยึดมั่นในการละเว้นการทำความชั่ว การทำความดี และทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ในชั้นนี้มีพุทธศาสนสุภาษิตที่นักเรียนควรศึกษา ดังนี้ค่ะ หนึ่ง อัตตาหิอัตโนนาโถ และ สอง มาตามิตตังสักเกคะเร หนึ่ง อัตตาหิอัตโนนาโถ แปลว่า ตนแลเป็นที่พึ่งของตน หมายถึง เราต้องรู้จักพึ่งตนเอง คือ ทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง ไม่คอยให้ผู้อื่นทำให้ เช่น การอาบน้ำเอง แต่งกายเอง การจัดกระเป๋าของนักเรียนเอง เป็นต้นค่ะ สอง มาตามิตตังสเกคะเร แปลว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน หมายถึง การที่มีเมตตาต่อลูก คอยให้กำลังใจ คอยให้คำปรึกษาต่างๆแก่ลูกค่ะ ค่ะ เรามาทำการทบทวนพุทธศาสนสุภาษิตกันอีกครั้งนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะ ก็คือคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนะคะ ซึ่งมีมากมายเลยนะคะ เพื่อเตือนสติสำหรับชาวพุทธให้ยึดมั่นในการละเว้นการทำความชั่วให้ทำแต่ความดีนะคะ ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์นะคะ แต่ในชั้นเรียนนี้นะคะ คุณครูก็จะยกตัวอย่างมาเพียงสองตัวอย่างให้เรานะคะ อันแรกก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน นั่นก็หมายความว่าเราต้องรู้จักพึ่งตนเองนะคะ ก็คือทำอะไรก็ตามนะคะ ต้องทำสิ่งต่างๆด้วยตนเอง ไม่คอยให้ผู้อื่นเนี่ยมาคอยทำให้เรานะคะ เขายกตัวอย่างเช่น อาบน้ำเอง แต่งกายเอง จัดกระเป๋านักเรียนเองนะคะ ต่อไปนะคะ พุทธศาสนสุภาษิตข้อที่สองค่ะ มาตามิตตังสเกคะเร แปลว่า มารดาเป็นมิตรในเรือนของตน นั่นก็หมายความว่า การที่แม่มีเมตตาต่อลูก คอยให้กำลังใจ คอยให้คำปรึกษาต่างๆแก่ลูกนะคะ เวลาที่เรามีปัญหา หรือว่าเราอยากได้คำแนะนำมีข้อสงสัยอะไร เราก็ควรที่จะไปถามแม่นะคะ เพราะว่าแม่ของเราเนี่ยจะคอยให้คำแนะนำแก่ลูกเสมอนะคะ เวลาที่เรามีเรื่องอะไรไม่สบายใจ หรือเรามีข้อสงสัยอะไรก็ตามนะคะ นักเรียนควรที่จะปรึกษาพ่อแม่นะคะ ปรึกษาคนในครอบครัวดีที่สุดค่ะ ถามท้ายบทเรียน ใครปฏิบัติตนตามพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ได้เหมาะสมที่สุด หนึ่ง เด็กหญิงก้อย อายุเจ็ดปี นั่งดูแม่ทำงานบ้าน สอง เด็กชายแมน อายุเจ็ดปี จัดตารางเรียนเองทุกวัน สาม เด็กชายต้น อายุเจ็ดปี ไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว นักเรียนคะ นักเรียนคิดว่าคือข้อไหนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็คือเด็กชายแมน อายุเจ็ดปี จัดตารางเรียนเองทุกวัน การพึ่งตนเองคือการทำสิ่งต่างๆ ที่ไม่เกินความสามารถด้วยตนเอง และเป็นการลดภาระให้กับพ่อแม่ ดังนั้นข้อที่สองนะคะ จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ค่ะ และในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนสุภาษิตนั่นก็คือ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน มาตามิตตังสเกคะเร มารดาเป็นมิตรในเรือนของตนนะคะ และในชั่วโมงหน้านะคะ เราก็จะมาทำการฝึกสวดมนต์และแผ่เมตตากันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ